อืม อือฮึ อ่า โอเค โค้ชฉลองกลับมาพบกับเพื่อนอีกแล้วครับ สบายดีนะเพื่อนๆเนาะ หลับกันหรือยัง ตอนนี้ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบห้านาทีเวลาดี ฮ่า เวลาแห่ง อ่า การแสวงหาความรู้ครับเพื่อนๆ วันนี้มีข้อมูลดีๆมาแบ่งปันเพื่อนๆอีกแล้ว โอเค โอเค อ่า วันนี้ครับโค้ชฉลองมาแบ่งปันกับเพื่อนๆนะครับ ในหัวข้อเรื่องรู้ความจริงครับว่าประกันรถยนต์ไม่ได้คุ้มครองทุกอย่างนะจ๊ะ เป็นเรื่องสำคัญที่เราต้องรู้ไว้ อ่า อย่าคิดว่าทำประกันชั้นหนึ่งแล้วจะคุ้มครองทุกอย่างนะ ไม่ใช่นะครับนะ มันมีอะไรบ้างที่เราจะต้องระมัดระวัง อ้าว ขอให้มาดูกัน มาดูกันแป๊บหนึ่งครับ อ้าว โค้ชฉลองขออนุญาตแชร์แป๊บหนึ่งนะครับเพื่อนๆ ถ้าใครเข้ามาแล้วอย่าลืมช่วยโค้ชฉลองแชร์หน่อยนะครับเนาะ แบ่งปันข้อมูลดีๆออกไปครับเพื่อนๆ ให้ของเพื่อนของเราทุกคนได้รับรู้ข้อมูลดีๆเหล่านี้ด้วย โอเค โอเค เอาละ แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง อืม เป็นไงบ้างครับวันนี้ อ่า <coughs> เหนื่อยไหมครับเพื่อนๆ วันนี้เหนื่อยไหมครับ อืม อือฮึ อือฮึ อ่า เป็นอย่างไรกันบ้างเอ่ย เพื่อนๆวันนี้ สำหรับค่ำคืนนี้เป็นยังไงบ้างครับ อ่า เหนื่อยไหมครับวันนี้ อืม ขออนุญาตแชร์แป๊บหนึ่งนะครับเพื่อนๆนะ ขออนุญาตแชร์เพื่อนๆเราหน่อย ข้อมูลดีๆครับ แบ่งปันสิ่งดีๆ ใครเข้ามาแล้วอย่าลืมแบ่งปันออกไปนะครับเนาะเพื่อนๆ <coughs> ทุกๆรถทุกคันในท้องบนท้องถนนในประเทศไทยแล้วนะครับเนาะ ปกติก็มีประกันภัยอยู่แล้ว ไม่มีใครไม่ได้ไม่ได้ทำประกันภัยนะครับเนาะ ทุกรถทุกคันครับต้องทำประกันภัยอยู่แล้ว เป็นประกันภัยภาคบังคับ ถูกต้องไหมครับ อ่า ประกันภัยภาคบังคับ เราทุกคนต้องทำครับ รถทุกคันบนท้องถนนต้องทำ ถ้าไม่ทำก็ไม่สามารถที่จะ อ่า ต่อทะเบียนได้นะ ไม่สามารถต่อภาษีได้ ออกไปวิ่งบนท้องถนนก็โดนตำรวจจับ และที่สำคัญที่สุดครับ พรบคือประกันภัยภาคบังคับ ถ้าเราไม่ทำแน่แหละ ถ้าเราไม่ทำ สิ่งที่ตามมาก็คืออะไรครับ เราก็จะไม่สามารถที่จะต่อทะเบียนได้ และถ้าหากตำรวจตรวจพบนะครับเนาะ ประกันภัยภาคสมัครใจก็คือพรบไม่ทำ โดนปรับเลยครับ หนึ่งหมื่น บาทครับเพื่อนๆนะเจ้าของรถปรับ หนึ่งหมื่น และคนที่ขับก็ปรับอีก หนึ่งหมื่น รวมเป็นเท่าไหร่ครับ สองหมื่น ดังนั้นประกันภัยภาคบังคับพรบเพื่อนๆทุกคนต้องทำนะครับไม่ทำไม่ได้เด็ดขาดเด้อพี่น้องเด้อนี่คือข้อควรระวังมากที่สุดเลยนะครับเนาะเอาละขออนุญาตแชร์แป๊บหนึ่งนะครับเพื่อนๆนะโค้ชฉลองขออนุญาตแชร์ก่อนแชร์ข้อมูลดีๆครับไปให้เพื่อนๆของเราได้อืม ได้รับรู้ข้อมูลดีๆเหล่านี้ด้วยนะครับเนาะเป็นสิ่งสำคัญมากๆครับอ่า สิ่งสำคัญมากๆถ้าหากว่าเราไม่รู้ข้อมูลเหล่านี้เราอาจจะเสียเปรียบบริษัทประกันได้นะครับเนาะโค้ชฉลองไม่อยากให้ทุกท่านครับต้องมาเสียเปรียบแล้วก็อ่าต้องเสียความรู้สึกในภายหลังหลังจากที่เราได้รับรู้ข้อมูลดีๆแล้วก็อย่าลืมแบ่งปันให้เพื่อนๆของเราด้วยนะครับนะสิ่งสำคัญมากๆเลยอ่าดูซิว่าเออมีอะไรบ้างที่บริษัทประกันเขาไม่คุ้มครองอ่าวันนี้มาแบ่งปันครับผมข้อมูลดีๆเหล่านี้โอเค เดี๋ยวโค้ชฉลองขออนุญาตแชร์นิดนึงนะครับเนาะแชร์ให้เพื่อนๆของเราก่อน แชร์ให้เพื่อนๆของเราได้รับรู้ข้อมูลดีๆเหล่านี้ก่อนวันนี้มากับรถซิ่งด้านหลังเห็นไหมครับอ่าสวยไหมครับรถซิ่งอ่าวันนี้โค้ชฉลองพาไปซิ่งครับ <laughs> พาไปซิ่งกันหน่อยหนึ่งนะเราต้องซิ่งนะครับชีวิตเนาะอ่าชีวิตจะได้มีความสุขอ่ามีความเปลี่ยนแปลงในชีวิตบ้างครับเนาะอย่าอ่าอย่าอ่าเขาเรียกว่าอะไรอย่าจำเจอยู่กับสิ่งเดิมเนาะนี่ด้านหลังฉากวิวก็เปลี่ยนไป <laughs> จะได้นำความรู้นำข้อมูลไปพร้อมกับอ่าชมภาพสวยๆวิวสวยๆด้านหลังไปด้วยเนาะอ่าถือซะว่าเรากำลังขับรถซิ่งอยู่นะครับตอนนี้นะ <laughs> โอเค <laughs> เอาล่ะคราวนี้เรามาดูซิว่าเออประกันภัยเขาเนี่ย รถทุกคันต้องมีประกันภัยภาคบังคับอยู่แล้วใช่ไหมครับเพื่อนๆก็เรียกว่าประกันภัยภาคบังคับหรือว่าพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถที่เราเรียกกันสั้นๆว่าพรบพรบนะครับเนาะไม่ใช่พบรักที่บุรีรัมย์นะครับนะ <laughs> หลายต่อหลายคนบอกเอ้ยไม่ได้แปลว่าพบรักที่บุรีรัมย์หรือเปล่าโค้ชฉลองไม่ใช่นะครับไม่ใช่นะโอเคแป๊บหนึ่งครับขอดื่มน้ำนิดนึง <coughs> พูดมากเลยเสียงแห้ง <laughs> โอเคแบ่งปันกันไปครับเดี๋ยวโค้ชฉลองขอลดเสียงเพลงนิดนึงครับอืมเสียงเพลงดังไปไหมครับเพื่อนๆโอเคขอลดเสียงเพลงนิดนึง ตึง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  อ้าว เอาละได้แล้วโอเคคราวนี้ เรามาคุยกันต่อครับเพื่อนๆข้อแรกครับที่เพื่อนๆจะต้องระมัดระวังนะครับเนาะว่ารถยนต์เราคนนี้ทำประกันแล้วไม่ว่าจะเป็นการประกันภัยภาคบังคับหรือว่าพรบ หรือว่าประกันภัยภาคสมัครใจประกันชั้นหนึ่งเรียกว่าปหนึ่งนะครับเนาะประกันชั้นสองอ่าประกันชั้นสามหรือว่าสองบวกสามบวกทั้งหมดทั้งสิ้นนะครับที่เราทำอยู่เนี่ย มันจะมีข้อแม้อยู่ครับเพื่อนๆเนาะว่าอะไรเคลมได้อะไรเคลมไม่ได้ไม่ใช่ทุกเคลมได้ทุกเรื่องนะครับนะอันนี้บริษัทประกันจะไม่ค่อยบอกพวกเรา จะไม่ค่อยพูดให้เราฟังไม่อธิบายให้ฟังแต่มันมีอยู่ในข้ออยู่ในกรมธรรม์เรียบร้อยแล้วแหละครับแต่ว่า <laughs> น้อยคนที่จะอ่านจนหมดถูกต้องไหมครับมันไม่ใช่ว่าใครจะอ่านได้อ่าเรามากล่าวเท้าความ ถูกออกแบบมาเพื่อคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถทุกคนครับบนท้องถนนต้องได้รับการคุ้มครองเมื่อไหร่ที่เกิดอุบัติเหตุขึ้นมามีการบาดเจ็บมีการล้มตายขึ้นมาปุ๊บประกัน อันดับแรกเลยคือพรบจะทำงานก่อน รถทุกคันครับประกันพรบจะทำงานก่อนคุ้มครองคนขับรถนะครับ สามหมื่นห้าพัน ในการรักษาพยาบาลต่อครั้ง นะครับเนาะและหากเสียชีวิตคนขับรถก็จะได้รับ สามหมื่นห้าพัน <coughs> ในการคุ้มครองชีวิตของคนขับรถ ส่วนผู้โดยสารคนอื่นในรถของเราครับ ผู้โดยสารคนอื่นในรถของเราคุ้มครองค่ารักษาพยาบาล แปดหมื่น คุ้มครองชีวิต ห้าแสน ต่อหนึ่งศพนะครับเนาะส่วนคนขับรถนี้ถ้าหากว่าเราเป็นฝ่ายถูกเราจะรับความคุ้มครองขึ้นมาจาก สามหมื่นห้าพัน เป็น ห้าแสน ค่ารักษาพยาบาลก็เพิ่มจาก สามหมื่นห้าพัน เป็น แปดหมื่น นี่คือ พระราชบัญญัติความคุ้มครองพรบซึ่งรถทุกคันจะต้องมี ต้องมีดังนั้นเมื่อพรบทำงานจบปุ๊บ ส่วนที่เหลือค่ารักษาพยาบาลส่วนที่เหลือครับเกิน แปดหมื่น จะต้องมาเอากับประกันภัยภาคสมัครใจคือประกันชั้นหนึ่งประกันชั้นสองประกันชั้นสามประกันสองบวกสามบวก ค่อยเอามาจ่ายแต่ถ้าหากว่าเราไม่ทำพรบนะครับเนาะ ใน แปดหมื่น แรกในการรักษาพยาบาลเจ้าของรถต้องจ่ายก่อนนะเพื่อนๆนะประกันชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสาม สองบวกสามบวกถึงจะทำงานถ้าคุณไม่จ่ายตรงส่วนนั้นก่อนประกัน ชั้นภาคสมัครใจไม่ทำงานนะจ๊ะอ่าอย่าคิดว่าฉันมีประกันภาคสมัครใจแล้วไม่ทำพรบก็ได้ไม่ใช่นะครับต้องทำพรบเป็นภาคบังคับรถทุกคันต้องทำไม่ทำไม่ได้นะจ๊ะเอาล่ะคราวนี้ พอพรบเนี่ยครับจะคุ้มครองเฉพาะคนนะครับนะคุ้มครองเฉพาะคนในการบาดเจ็บในการรักษาพยาบาลแล้วก็เสียชีวิตนะครับนะแต่ไม่คุ้มครองทรัพย์สินไม่ว่าจะเป็นรถยนต์เราเองรถยนต์ของคู่กรณีหรือว่าทรัพย์สินของบุคคลที่เราไปเฉี่ยวไปชนเขาไม่คุ้มครองนะครับคุ้มครองเฉพาะตัวบุคคลเท่านั้นไม่ว่าจะเป็นคนอยู่ในรถเราอยู่ในรถคู่กรณีหรือคนอยู่บนท้องถนน คุ้มครองทุกคนครับรักษาพยาบาลทุกคนอ่าเวลาเกิดเหตุขึ้นมาก็นำพรบรถของเราเนี่ยครับแล้วก็บัตรประชาชนของคนขับรถอ่าถ่ายเอกสารไปแล้วก็ทะเบียนรถครับเอาไปยื่นกับ พออ่าโรงพยาบาลก็ได้ครับโรงพยาบาลเขาจะมีแผนกเรียกว่าแผนกพรบอยู่แล้วเขาจะทำการเบิกเคลมให้เราเองเรียบร้อยเลยครับเนาะไม่ต้องกังวลใจข้อนี้นะครับในการรักษาพยาบาลเบื้องต้นจ่ายให้ก่อนเลย ไม่พิสูจน์ถูกผิดครับ สามหมื่นห้าพัน สามหมื่นห้าพัน ทุกคนครับแต่เมื่อพิสูจน์แล้วว่าถูกก็จะได้ แปดหมื่น อ่าในการรักษาพยาบาลเอาละครับคราวนี้พอมีปัญหาเรื่องการรักษาพยาบาลผ่านไปแล้วทรัพย์สินบุคคลภายนอกแล้วครับเราเจ้าของรถต้องแบกรับภาระเองทุกครั้งครับที่ล้อเราหมุนแน่นอนครับมันย่อมเสี่ยงกับอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้เสมอถูกต้องไหมครับเนี่ยซิ่งๆอยู่ด้านหลังโค้ชฉลองเนี่ยเราไม่รู้หรอกครับว่าจะเกิดเหตุเมื่อไหร่ใช่ไหมครับอ่ามัวแต่ซิ่งอยู่อย่างเงี้ยดังนั้นเมื่อไหร่ที่พลาดพลั้งขึ้นมาปุ๊บมีทรัพย์สินเสียหายไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินเราทรัพย์สินของคู่กรณีทั้งหลายทั้งปวงครับ เราต้องแบกรับตัวเราเองนะเราต้องเตรียมเงินใส่กระเป๋าไว้เลยอ่า เป็นหลักหลายแสนแล้วก็ถึงหลักล้านเราก็ไม่แน่นอนนะครับเนาะเพราะเราไม่รู้ว่าจะไปชนอะไรไปเฉี่ยวอะไรไปเกิดเหตุอะไรขึ้น ถ้าเผื่อคุณไปอ่าชนรถราคารถยุโรปราคาแพงก็หน้ามืดเหมือนกันเลยนะ <laughs> เพราะเราไม่รู้ไงครับดังนั้นประกันภัยภาคสมัครใจจึงถูกออกแบบมาเพื่อแบกรับความเสี่ยงตัวนี้แทนเรา เราก็โอนย้ายความเสี่ยงเราครับไปให้กับ ประกันภัยภาคสมัครใจเป็นคนรับผิดชอบแทนเราแทนที่เราจะรับผิดชอบโดยที่เราไม่รู้ว่าต้องรับผิดชอบเท่าไหร่ ในการเกิดเหตุแต่ละครั้งอาจจะเป็นหลักแสนอาจจะเป็นหลักล้าน เราก็โยนทั้งหมดไปให้กับบริษัทประกันภัยเป็นผู้รับผิดชอบแทนด้วยการที่เราเพียงแต่ว่าจ่ายเบี้ยหลักหมื่นอ่าเป็นสัญญาต่างตอบแทนเนาะ ผมจ่ายเบี้ยให้คุณคุณก็รับประกันนะครับว่าคุณจะดูแลค่ารักษาพยาบาลของคนเจ็บคนป่วยและค่าเสียชีวิตและก็ค่าทรัพย์สินของคู่กรณีให้ผมด้วยอ่าเขาจะเป็นการจ่ายอย่างนี้ครับผม เขาเรียกว่าการโอนย้ายความเสี่ยงให้บริษัทประกันเป็นคนรับผิดชอบแทน อ่าคราวนี้ การโอนย้ายความเสี่ยงนี้ก็บริษัทประกันก็ตกลงรับแล้วแต่บริษัทประกันมีข้อแม้อยู่นะไม่ใช่ว่าจะรับทุกข้อทุกกรณีเลยไม่ใช่นะครับเนาะมีข้อแม้อยู่ว่าถ้าหากว่าหนึ่งครับคุณเอารถไปใช้นอกราชอาณาจักร อันนี้เขาไม่คุ้มครองนะจ๊ะอ่าไปเฉี่ยวไปชนนอกราชอาณาจักรข้ามไปประเทศลาวข้ามไปพม่าข้ามไปกัมพูชาข้ามไปมาเลเซียไปเที่ยวเนาะไม่ได้นะครับนะประกันพรบก็ไม่รับผิดชอบประกันภัยภาคสมัครใจก็ไม่รับผิดชอบนะจ๊ะดังนั้นคุณจะต้องไปทำพรบหรือว่าทำประกันภัยในประเทศนั้นๆด้วย ถ้าหากเราจะไปนะครับนี่คือข้อแรกที่เขาไม่รับประกันครับผมนะอ่ามีคนบอกหรือยัง <laughs> ถ้าไม่บอกไม่เป็นไรครับแบ่งปันกันนะครับเนาะข้อมูลดีๆเหล่านี้ก็แบ่งปันเพื่อนๆอย่าลืมแชร์นะครับเนาะแชร์ออกไปให้เพื่อนๆของเราได้รับรู้ข้อมูลดีๆเหล่านี้ด้วยเนาะโอเคเดี๋ยวขออนุญาตแชร์อีกแป๊บหนึ่งอืม อ่านะครับแชร์ให้เพื่อนๆเราหน่อยแชร์ให้เพื่อนๆของเราหน่อยเพื่อนๆเราจะได้รู้ครับข้อมูลดีๆเหล่านี้และสามารถนำเอาไปใช้อ่า แบ่งปันข้อมูลดีๆให้กับเพื่อนๆเราคนอื่นได้รับรู้ข้อมูลนะครับเนาะ <coughs> สำคัญมากๆครับเพราะว่าถ้าหากเราไม่รู้เราจะสูญเสีย เรียกว่าสูญเสียโอกาสครับสูญเสียโอกาสในการที่จะอ่าในการที่จะได้รับ ความคุ้มครองดีๆ <laughs> ครับผมข้อที่สองครับเพื่อนๆคราวนี้ ข้อที่สองข้อนี้ถ้าหากว่าเพื่อนๆไม่รู้รับรองว่าเราเสียโอกาสแน่ๆก็คือหากว่ารถเราใช้ผิดกฎหมาย อ่าขนของเถื่อนขนยาเสพติดนะครับไปปล้นไปจี้ไปชิงเขาอันนี้ไม่คุ้มครองเช่นเดียวกันครับถือว่ารถใช้ผิดกฎหมายอ่าบริษัทประกันถือเป็นเหตุในการที่ไม่คุ้มครองนะครับเนาะเพราะว่าประกันไม่ได้คุ้มครองทุกกรณีนี่แหละกรณีถ้าใช้ผิดกฎหมายเนี่ยอันตรายมากๆไม่รับประกันนะครับไม่คุ้มครองทั้งสิ้นนะครับเนาะดังนั้นเพื่อนๆจะต้องระมัดระวังนะครับเนาะอย่าทำผิดกฎหมายเด็ดขาดเด้อพี่น้องเด้ออ่าถ้าผิดกฎหมายรับรองครับประกันเขาก็ถือเป็นเหตุในการที่จะไม่คุ้มครองเราแน่นอนครับผม และส่วนข้อที่สามครับอ่า ดูด้านหลังผมครับขาซิ่งนี่นี่นี่อย่างนี้นี่ ถ้าไปซิ่งไปแข่งกันนะครับนะอย่างเงี้ยไม่คุ้มครองนะจ๊ะจะบอกให้อ่าแต่ถ้าวิ่ง โชว์โชว์สวยๆอ่าไม่เป็นไรครับบริษัทประกันคุ้มครองแต่ถ้าอยู่ในสนามแล้วคุณแข่งกันสูสีเป้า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 ไอ้ของใครหลอยกว่ากันมามามาหลอยกว่ากันเนี้ยอ่าไม่ได้ครับอย่างนั้นไม่คุ้มครองเลยถือว่าเราเจตนาเราลงไปเสี่ยงเองอ่านี่แต่งสวยครับด้านหลังแต่งสวยถือว่าคุ้มครองครับแต่งสวยขี่สวยอ่าไม่เป็นไรครับไม่ได้ไปซิ่งแข่งใครแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เอาไปซิ่ง และเกิดอุบัติเหตุขึ้นในระหว่างซิ่งไม่คุ้มครองนะจ๊ะจะบอกให้อ่าสามข้อผ่านไปแล้วครับข้อที่สี่ครับอืมบอกแล้วนะใช่ไหมครับว่าต้องไม่ผิดกฎหมาย ถ้าหากว่าเราเมาล่ะครับประกันคุ้มครองไหมอ่าถ้าเมาไม่คุ้มครองเช่นเดียวกันครับเมาไม่ขับนะจ๊ะกับแท็กซี่ด่วนจีไปรษณีย์จ๋าอ่าหรือให้ภรรยามารับ <laughs> ถ้าไม่อยากหูยาน <laughs> อ่าคุณสุภาพบุรุษส่วนใหญ่จะเป็นอ่าชอบดื่มสุราใช่ไหมครับอ่ารู้อยู่ครับว่าสุราเป็นของไม่ดีแต่ก็อดไม่ได้นะครับเนาะอ่าเพราะว่าดื่มไปแล้วติดไปแล้วอ่าเหมือนกันครับดังนั้น <coughs> เมื่อติดสุราแน่นอนครับเราต้องไม่ขับรถไม่ขับรานะครับเนาะเพื่อความปลอดภัยของเราเมื่อไหร่ที่เกินห้าสิบมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมครับตอนนี้กฎหมายบอก ดื่มไปแล้วมี แอลกอฮอล์ในเลือดมากกว่าห้าสิบมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ประกันไม่คุ้มครองนะครับเนาะต้องระมัดระวังโดยด่วนจีนะครับนะอย่าเด็ดขาด <coughs> อย่าเมาเด็ดขาดนะครับพี่น้องเนาะอืมโอเค <coughs> <coughs> เมาไม่ขับ กับแท็กซี่ดีกว่านะจ๊ะอ่าประกันจะได้คุ้มครองเนาะเกิดเหตุอะไรขึ้นอันตรายมากๆครับไม่เอา ไม่ขับครับ คนเมาส่วนใหญ่จะบอกว่าตัวเองไม่เมาจานไม่เมาใช่ไหมครับ ส่วนใหญ่ไม่เมาดังนั้นแหละครับแต่ว่าเดินนี่ไม่ตรงทางแล้ว <laughs> ข้อห้าครับผม นะ ต่อไปข้อที่ห้านะครับข้อที่ห้าก็คือคนที่ขับรถคันนั้นนะครับไม่เคยมีใบขับขี่มาก่อนเน้นนะครับไม่เคยมีใบขับขี่ไม่ใช่ใบขับขี่หมดอายุไม่ใช่ใบขับขี่โดนยึดไม่ใช่ใบขับขี่โดนเพิกถอนเนาะถือว่าไม่เคยทำไม่เคยมีใบขับขี่มาก่อนไม่เคยสอบใบขับขี่มาก่อนถ้าหากว่าเกิดเหตุปุ๊บ บริษัทประกันก็ถือเหตุไม่คุ้มครองนะครับนะไม่คุ้มครองเลยแต่ทั้งหมดทั้งสิ้นที่โค้ชฉลองพูดมาเนี้ย ไม่คุ้มครองก็จริงแต่ว่า ไปชนกับรถคู่กรณีซ่อมคู่กรณีให้นะครับนะประกันชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามก็คือซ่อมคู่กรณีให้ อ่าซ่อมทรัพย์สินคู่กรณีจ่ายค่าปลงศพค่าอะไรค่ารักษาพยาบาลให้คู่กรณีแต่รถเราไม่คุ้มครองเพราะว่าเราเป็นผู้ที่ทำผิดกฎหมายอ่าไม่ว่าจะเป็นดื่มแล้วขับ ไม่คุ้มครองรถเราครับแต่คุ้มครองรถคู่กรณีไม่คุ้มครองทรัพย์สินเราครับแต่ทรัพย์สินคู่กรณีก็คุ้มครองปกตินะจ๊ะโอเค และข้อที่หกครับผม ข้อที่หกนี่สำคัญเนาะเพื่อนๆนะ คือบางทีรถเสียรถมีปัญหาเราไปชักจูงไปลากกันเองเราประหยัดเงินเนาะเราไม่อยากจะใช้รถพ่วงไม่อยากใช้รถลากบริการที่เขามีอยู่ พอเราไม่อยากใช้เราก็ลากกันเองสังเกตดูเห็นเรื่อยๆเยอะใช่ไหมครับเพื่อนๆเนาะนั่นแหละครับบางทีไอ้คันหน้าเบรกคันหลังเบรกไม่อยู่ชนตุ้มอ้าวเกิดแผลขึ้นมาไปแจ้งเคลมประกันไม่รับประกันนะครับนะเพื่อนๆต้องไม่รับเขาไม่รับประกันนะครับถือว่าเราใช้ผิด เอาไปลากไปจูงรถเราเป็นรถที่ใช้ส่วนบุคคล ไม่ใช่รถใช้ลากจูงนะจ๊ะรถลากจูงต้องมีอนุญาตต่างหากในการที่มีลากจูง เพื่อจะไปลากไปจูงสังเกตดูไหมครับรถที่ลากจูงเขาก็จะมี ของเขาพิเศษต่างหากมีอุปกรณ์พิเศษที่ติดตั้งอยู่ในรถแล้วเวลาเวลาจูงเขาก็จะไม่ใช้เชือกใช่ไหมฮะไม่ใช้เชือกเขาก็จะมีแท่นรับรถดีๆเพื่อความปลอดภัยเห็นไหมครับหรือว่าจำเป็นต้องลากก็จะเป็นท่อเหล็กใช่ไหมครับแล้วก็ มีที่ยึดซ้ายขวาเวลาเบรกปุ๊บมันก็จะได้ไม่เข้าไม่ไม่พุ่งเข้ามาชนกัน ถ้าลากด้วยเชือกแน่นอนครับโอกาสเกิดอุบัติเหตุมีขึ้นเขาลงห้วยอย่างเงี้ยจังหวะลงเขาอย่างงี้คน คนหนึ่งขับคนหนึ่งเบรกคนหนึ่งเหยียบคนหนึ่งเบรกคนหนึ่งเบรกไม่ทันก็ชนกันอันตรายมากมีเยอะมากครับผมที่อ่าที่รถลากแล้วมีเกิดอุบัติเหตุบางทีรถคันที่ลากไป คันหลังเสียหลักตกถนนครับ คันหลังที่ถูกลากไปเสียหลักตกถนน แล้วไปดึงไอ้คันหน้าลงถนนไปด้วย โอ้โห หนักกันไปใหญ่ทั้งสองต่อเลย <laughs> ดังนั้นเสียน้อยเสียยากครับเพื่อนๆ เสียมากเสียง่าย ดังนั้นไม่จำเป็นอย่าเอาไปชักลากกันเลยเด็ดขาดนะครับเนาะ ยอมเถอะครับไม่กี่พันบาทครับ เรียกให้รถลากเข้ามาลากไปดีกว่า เพื่อความปลอดภัยใช่ไหมครับ โอเค และข้อที่เจ็ดครับเพื่อนๆข้อสุดท้ายที่ประกันภัยจะไม่คุ้มครองก็คืออะไรครับ ใช้รถผิดประเภทอ่าใช้รถผิดประเภทครับเพื่อนๆเช่นรถเราแจ้งว่ารถเราเป็นป้ายป้ายอ่ารถส่วนบุคคลครับแต่เราเอาไปบรรทุกคนไปใส่คอกไปใส่หลังคาแล้วบรรทุกผู้คนอย่างเงี้ยถ้าเกิดเหตุขึ้นมาไม่รับผิดชอบนะจ๊ะถือว่าใช้รถผิดประเภทอ่าใช้รถผิดประเภทถือว่าบริษัทประกันมีสิทธิ์ที่จะ ที่จะไม่คุ้มครองแต่ถามว่า คุ้มครองอ่าคนบาดเจ็บไหมคุ้มครองครับอ่า คุ้มครองทรัพย์สินของบุคคลภายนอกไหมที่รถเราไปทำให้เกิดความเสียหายคุ้มครองครับแต่รถเรา ไม่ซ่อมนะจ๊ะอ่าถ้าซ่อมก็จะมีการเสียค่าดีดักอืมเสียค่าดีดักเข้าไปครับเพื่อเดี๋ยววันหลังพรุ่งนี้โค้ชฉลองจะมาคุยให้ฟังว่าค่าดีดักมันคืออะไรเนาะอ่าดีดักมันคืออะไรมันจะมีค่าดีดักมันจะมีค่า excess ซึ่งเป็นเงินส่วนที่เราต้องร่วมจ่ายกับบริษัทประกันด้วยนะครับนะดีดักคืออะไร excess คืออะไรเดี๋ยวพรุ่งนี้มาคุยกันให้ฟังเนาะวันนี้เอาเจ็ดข้อสำคัญสำคัญที่เรา ต้องระมัดระวังเราต้องรู้ว่าความจริงเหล่านี้ ถ้าหากว่า มันเกิดเหตุขึ้นกับเราแล้วบริษัทประกันภัยถือเป็นเหตุในการที่จะไม่คุ้มครองเราได้นะครับข้อที่หนึ่งก็คืออะไรครับ ใช้รถนอกราชอาณาจักรอ่าประกันคุ้มครองเฉพาะในประเทศไทยเท่านั้นนะจ๊ะข้อที่สองครับใช้ผิดกฎหมายก็ไม่คุ้มครองถูกต้องไหมครับจะสรุปให้ฟังข้อสามอ่าพวกขาซิ่งขาโจทั้งหลายเหมือนข้างหลังโค้ชฉลองเนี่ยก็ต้องระมัดระวังนะจ๊ะอย่าเอาไปแข่งถ้าแข่งแล้วเกิดพลิกคว่ำขึ้นมายางระเบิดยางแตกขึ้นมาเสียหลักลงข้างถนนไม่คุ้มครองนะจ๊ะจะบอกให้ข้อที่สี่ครับเมาแล้วขับไม่เมาไม่เมาไม่จริงครับ <laughs> ถ้าเสียงยังไม่เมานี่แสดงว่าหนัก <laughs> อันนี้ก็ไม่คุ้มครองข้อห้าครับขับรถโดยที่เราไม่มีใบขับขี่ไม่ได้นะจ๊ะคนไม่มีใบขับขี่ขับรถไม่ได้อันตรายครับเพราะว่าพลาดพลั้งขึ้นมา บริษัทประกันถือเป็นเหตุที่จะไม่คุ้มครองนะครับเนาะ ข้อที่หกครับนำไปลากจูงถูกต้องไหมครับนำไปเป็นรถลากไปเป็นรถจูงก็ไปชักพากันไม่ได้ครับอันตรายหากเกิดเหตุขึ้นมาอันตรายมากๆแล้วบริษัทประกันไม่คุ้มครองนะจ๊ะและข้อสุดท้ายใช้รถผิด ประเภทเนาะอ่า ใช้รถผิดประเภทเนี่ยก็คือไม่คุ้มครองนะครับเนาะถ้าจะให้คุ้มครองก็ต้องมีเสียค่า excess ค่าพิเศษเงินเรียกว่า ค่าเสียหายส่วนแรกที่เราต้องเสียเอาละสำหรับวันนี้ก็แบ่งปันกับเพื่อนๆด้วยเพียงเท่านี้นะครับเนาะ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบหกนาทีแล้วอุ้ยต้องรีบนอนนะครับเนาะก่อนสี่ทุ่มร่างกายเราจะได้แข็งแรงอ่าช่วงสี่ทุ่มถึงตีหนึ่งเป็นช่วงสำคัญครับร่างกายเราต้องซ่อมแซมตัวเองเขาจะหลั่งโกรทฮอร์โมนออกมาเพื่อซ่อมแซมร่างกายของเราให้กลับมาแข็งแรงอีกครั้งหนึ่งดังนั้นต้องรีบพักผ่อนนะครับเนาะสำหรับวันนี้โค้ชฉลองก็แบ่งปันกับเพื่อนๆเพียงเท่านี้นะครับเนาะถ้าเห็นว่าคลิปอ่าไลฟ์นี้ดีมีประโยชน์อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์แล้วก็แบ่งปันออกไปให้เพื่อนๆของเราได้รับรู้ข้อมูลดีๆเหล่านี้ด้วยนะครับเนาะเป็นบุญเป็นกุศลถือซะว่าเป็นสะพานบุญนะโอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้มาพบกันครับโค้ชฉลองจะมาคุยให้ฟังว่าค่า excess คืออะไรค่า deduct คืออะไรแตกต่างกันยังไงเหมือนหรือต่างกันอย่างไร โอเคสำหรับวันนี้ก็ไม่ขอช้างไม่ขอม้าโค้ชฉลองขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับสุขภาพดีมั่งมีร่ำรวยหล่อๆสวยๆด้วยกันทุกท่านนะครับหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับสวัสดีครับ